มาแล้ว
โอเคโอเค
อ่ะ ทีนี้ทีนี้ทีนี้สีอธิบายโลให้ฟังใหม่อีกรอบ
ครับ
ครับ
แกบอก
มีกี่คนอะ
เก้า
ใครใครใครในดิสทุกคนใครฟังอยู่บ้างครับ เหรอ
ทุกคนเข้าใจแล้วพี่เอาจริงอ่ะ
อ่ะเข้าใจแล้วใช่ไหม พี่อุ๋งเข้าใจยังเข้าใจยัง พี่อุ๋งเปิดไมค์ <laughs> อย่าเว่าล้มไหม
กลับแล้วครับ
น้องฟิวเข้าเกมอยู่เนี่ยกำลังขนาดนี้
กดกดมันจะเน่า
โอเคไปก่อนเกมหนึ่งแล้วกัน
สมอยู่ไหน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  อาช่วยแป๊บอ่าโดดท่อได้ เฮ้ย
หัวซื้อกูหากันมา
เจมส์ตายคนแรกครับผม
เมื่อกี้นี้เราเห็นท่อเปิด
ตรงไหนครับ
เมื่อกี้เจอโรเนียวสวนตกใจหมดเลย
ท่อตรงไหน
เมื่อกี้นี้เราเห็นท่อเปิดก่อนที่ป๊อปจะมา
ท่อไหนครับ
รอ
ตรงไหนครับ
เออ อยู่ในห้องไฟ
อ๋อ
เรากำลังกดแป๊กๆอยู่คือเราจะร้องไห้แล้วเพราะว่าเราเล่นในคอม
ไม่ไม่ไม่อย่า
ไม่ได้แล้ว
ฟังฟังผมก่อน อันนั้นผมเอง อันนั้นผมเอง
อ๋อ
เหรอ
แอดเนียเหรอ
ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดครับผมอันนั้นผมเองไม่ต้องพูด
ใช่หรือเปล่า
เออจริง
แกล้งเป็น engineer หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่แกล้ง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 
คือเราเห็นแค่ท่อ
ถ้ามีคน
เราไม่รู้ว่าใคร
เฉลยออกมาเป็น engineer นี่โป๊ะเลยนะ
เราแบบกดออกไม่ทันอะเราแบบเราจะ
ไม่มีใครไม่มีใครเป็น engineer เท่าผมผมจะตามสืบว่าใครฆ่าเอง
เราหวาด
ศพนี้
เอาแล้ว impostor ระวังนักสืบมุดท่อด้วย
ศพศพนี้ศพนี้พูบให้น้องอาร์มกับพี่อุ๋งได้ เพราะว่าอยู่ด้วยกัน ไม่น่าจะไปฆ่าแน่นอน เพราะว่าตอนแรกก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็ ไปออกซิเจนด้วยกัน แล้วกลับมาไอกลับมาแอดมินไอเจอศพเจมส์อยู่ที่ดาวน์โหลดแล้ว
ผมอยู่หัวยานครับ
ศพ ศพศพอยู่ไหนเนี่ย
ศพ
อยู่แอดมิน
ครับ
แอดมิน
ล่าสุดพี่ก่อนพี่จะออกไปพี่พี่ก็มาจากแอดมินนะ แต่ว่าพี่ยังไม่เห็นใครเลยตอนนั้นนะ
เจมส์มีเจมส์พี่เจมส์ยืนดาวน์โหลดอยู่
ตอนตอนพี่เข้าไปดูแอดมินก็คือมันอยู่ weapon แล้วสี่คนนะที่พี่เห็น
แอดมินนี่มันเยอะเลยนะ
ใครใครไปทาง weapon หรือตรงเอ้ยไม่ใช่ตรงไม่ใช่ weapon ดิ โอ ทู ดิสี่คนเลย
มีมีกูมีกู
ก็น่าจะเป็นพี่อุ๋งอาร์มฟี่ใช่ไหม
ผมไปทางทางออกซิทางทาง โอ ทู คนแรกเลย ไม่เห็นใครเลยมีผมคนเดียวตอนแรกอะ
มันอุ๋งมันอยู่คนเดียว เอ้ย
เดี๋ยวบอกผม
อุ๋งออกอุ๋งตก เอ้ยไม่ใช่อุ๋งหลุดไปแล้วนี่
ใช่เหรอ
เอาอย่างไรเอาอย่างไร
พี่นัทอยู่ไหนครับ
ขอร้องอย่าอย่าเป็นกุย กูโดนแบบไม่รู้ตัวสามรอบสี่รอบแล้ว สงสารผมด้วย ผมไม่ได้เป็น
พี่ป๊อปเป็นไหมเดี๋ยวผมจะสังหารพี่เอง
ผมไม่ได้เป็น
เรากลัวที
สงสัยใครครับตอนนี้
เดี๋ยวทำไมครูม้าบอกว่าจะจัดการเป็น sheriff เหรอไหนบอกว่าเป็นไออะไรอะมุดไอ engineer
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 ผม
เดี๋ยว
skip นะครับผม
engineer ก็เป็น engineer ดิเชื่อผมสิ ไม่ใช่โหวตผมนะ
เนี่ยครับโอเค
กูแตกอีนี่กูลาออกเลยนะ
ไม่ใช่โหวตนะ
ทำไมมันไม่ขึ้นว่ามันมีโหวตใครอ่ะ
มันทำไมไม่ขึ้นวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
พี่
พี่ไปแก้แล้วนะ
พี่พี่พี่อะไรวะ
เราจะไปตามหาคนร้ายครับ คนร้ายนั่นเป็นหนึ่งในเจ็ดแปดคนนี่แหละ เอาอยู่แล้ว ง่ายดี ฉันจะไม่รู้ว่าแกเป็นใครก็ตามนะ มาอะไรเยอะแยะ ว่าแล้วจะเป็นป๊อป
เจอเจอ เจอชื่อ
ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรครับ
อีอี
ตายจ้ะ
นั่นไง
อีอีเฉย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เพิ่งไปเติมน้ำมันมาเมื่อกี้เนี่ยมีคนเดินผ่านพี่ด้วยนะ
อีเฉย กำลังจะปลาดซะหน่อย
อะไร
โดนปลาดซะเอง
เนี่ย
สีน้ำตาลแล้วนะ
เออดิกูนี่แหละไอ้สัส
อีอีตายซะแล้วเจอโดนเคราะห์
ครับ ครับ
เมฆน่าจะไฟดับเพราะไม่ตอบแชทเลย
อ้าวชิปหายหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้า ทำไมต้องมาตายอย่างนี้ด้วยผมไม่กลัช โอ้ยอ่ะ เสร็จแล้ว โหลดโหลดนิดหน่อย ไอพี่ป๊อปจะฆ่าอีกว่ะ ไอไอพี่ป๊อปมันจะฆ่าใครอีกเนี่ย ต้องตามไปดูซะเลยแล้ว ว่าใครจะเป็นรายต่อไป ตื้อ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  อ้าว What?
แล้วป๊อปเป็นจริงแล้วป๊อปเป็นจริง
ป๊อปไปป๊อปมันได้ไงอ่ะ
ป๊อปมึงหลุดเหรอ
เออ
เออกูหลุดแม่งเออ
คนครบแล้ว
อะไรวะ อุตส่าห์ได้เป็น import ซามูไรสองซามูไร
พอสมุไรฆ่าผมอ่ะ
ที่เดิมแปลกๆมากเลย
ครบครบครบแล้วใช่ไหมผมแปลนะ
โอเคโอเค
โอเคครับผม ล้อมพร้อมที่จะ
อุตส่าห์ได้เป็น sheriff โอ้
มาแทน sheriff ตายคนแรกกูก็เป็นเหมือนกันเจมส์
ไม่ได้ยิงหรอก ผมเนี่ย
เอาพี่นกอ่ะ
โอ้ย crewmate ทำไมตูได้เป็นคนดีกันนะทำไมไม่ทำไมได้เป็นคนธรรมดาวะเนี่ย ขอเป็นคนดีที่เป็นความสามารถอื่นได้ไหมเนี่ย ไม่ช่างมาเถอะ ไร หาของกินในท่อกันเหรอมี reactor ดัง เดี๋ยวต้องมีคน ที่ตายแล้ว เออพี่ป๊อป
จุ่ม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 
พี่ป๊อป
ไม่
ไม่นะพี่ป๊อปทำไมพี่ป๊อปทำอย่างนี้
จบแล้วคุมะมันประเจิดประเจ้อขนาดนี้
ป๊อปทำไมเป็นคนอย่างนี้ ทำไมพี่ป๊อปฆ่าอย่างทารุณอย่างนี้ แค่ผมเดินไปพี่ป๊อปก็ปาดเขาเลยเหรอพี่ป๊อป
ดูดูการแสดงละคร
พี่ป๊อป ทุกคนโหวตพี่ป๊อปพี่ป๊อปเป็น
ไว้ WhiteKuma เอกการละคร
ไม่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 มีการละครทั้งนั้น
เฮ้ย แน่จริงกด sabotage อีกรอบดิเดี๋ยวแก้โชว์เลยเอาดิ
เดี๋ยวแก้เดี๋ยวปาดใจเย็น
ผมเป็นผมเป็น engineer ครับ
คุณใจเย็น
ขอเสนอตัวเลย
พี่ป๊อปคุณใจเย็นพี่ป๊อปพี่ป๊อป <laughs> คุณปาดอยู่หน้าห้องแอดมินนะพี่ป๊อป
no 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 ศพอยู่กับคุมะเลยผม report
ไข่
ไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
แอดมิน
มัน self report ฮัลโหล
คุณต้องไปทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
ทุกคนจะเชื่อใครอ่ะกูถามหน่อยพูดพูดมาหน่อยอย่าให้กูพูดคนเดียว
โดนโบไปซะ
เตรียมวนแล้ว
ใครเชื่อผมคนจะชนะก็ผม โหวตพี่ป๊อปครับผม
คือกูชื่อเหลืองนะเว้ยกูชื่อสีเหลืองกูเป็น เอ จี ดี
ชื่อเชื่อผมพี่ป๊อป
สีเหลืองมัน sheriff ไม่ใช่เหรอ
มันมีสีเหลืองเข้มกับสีเหลืองอ่อน
อ๋อ engineer
สีเหลืองอ่อนเป็น sheriff มุดท่อได้กับแก้ sabotage ได้
อ๋อแสดงว่า
คุณคุณอย่าโกหกคนอื่นเขา ครับผม คุณอย่าโกหกเขา
เราต้องเอาคนบ้าออกไปเราต้องเอา
คุณฆ่า
เอกการละครออกไปก่อน
ออกโหวตแล้วทำไมมันไม่ขึ้น แล้วทำไมมันไม่ขึ้น
มันให้เราลุ้นด้วย
อ้าวเฮ้ย มันไม่บอกพี่ป๊อปไม่นะ
มาดูเลย
ชิบหายแล้ว
จุ่ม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 
พี่ป๊อปรอดได้อย่างไรกันไม่นะ ไม่นะ จะโดนฆ่าแล้วดิ ตอนนี้กดโหวตซะก่อนแล้ว โอเค ไปกดโหวตก่อนเลย <laughs> ไม่อยากตาย เอา ที่แกรู้งานไว้ชิบหายแล้ว ฉันจะไม่ไปคนเดียวเด็ดขาด ห้าหนึ่งหกเก้า
ข้าขอใช้ใช้ขอใช้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่เอาพี่ป๊อปออกไป เอาพี่ป๊อปออกไป
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมแก้ sabotage นะครับมีใครแก้อยู่ตรง
แค่แก้ก็ไม่
ตรงห้องแอดมินมั่ง
แค่แก้ก็ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ทำถูกไม่
น้องฟิวได้ถามน้องฟิวก็ได้
ไม่ไม่ไม่
ผม ผมโดดท่อโชว์น้องฟิวไปแล้ว
คนที่เป็น engineer ก็น่าจะรู้เสียใจแล้วผม อย่างเงียบอย่างเงียบเลย
ใคร
บอกเลยบอกเลย
คุณคุณอย่างเงียบเลย
ถามหน่อยใครเป็น engineer อะ
มีใครแก้ที่ห้องแอดมินไหมอะ
โคม่าเป็นคนแก้ครับ
กำลังจะแก้ผมแต่แก้ไม่ทัน
น่ะเห็นไหมแก้ไม่ทันแสดงว่าผมผมกด
ไม่ มี
engineer เอ้ยผมกดของ engineer ไปแล้ว ตอนตอนวิ่งไป
คุณไม่ใช่
weapon
engineer คุณไม่ใช่
เป็น engineer
คุณไม่ใช่
ทุกคนคือเราทนกับการเล่นละครของ WhiteKuma ไม่ได้แล้วอ่ะ
คุณป๊อปคุณคุณมั่วแล้ว
ไม่งั้นคงไม่กด
ไม่
ไอ้
ไม่
report มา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 พูดอีกรอบหรอก
ไม่ไม่
เอาจริงๆทุกคนเชื่อผมครับ ทุกคน
ไม่
แล้วคุณจะเหลือ impostor แค่คนเดียวเท่านั้น
อย่าอย่าเชื่อพี่ป๊อปเชื่อพี่ป๊อปเท่ากับตาย อย่า อย่าทำอย่างนั้น
โอ้โห
อย่าทำอย่างนั้นทุกคน จงโหวตพี่ป๊อปออกไป
ดู ดูน้ำเสียงของความจริงจังของกูกับของกูมาสิ ดู ฟังเอา
จงโหวตพี่ป๊อปออกไป
ทุกคน
ออกไปจากยาน
เอากูมาออกก่อนรับรองทุกคนจะมีแต่สันติ
อย่าอย่า
พวกมึงเป็น
อย่าเอาออกก่อน
ตั้งหาเสียงหรือไงวะเนี่ย
พี่ป๊อปออกก่อนออกไป อย่าไปอยู่ประเทศนี้ออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงนั่นแหละออกไป
เออไม่มีใครเชื่อผมอะ
ดึมดึม
คนไม่เชื่อผมอ่ะผมสายใส่ feeling ขนาดนี้ทำไมคนไม่เชื่อผมกัน คนใจร้าย ไม่เป็นไรไปแพ้ไป โอ้ยชั่วเลยแล้วทำอะไรกินต่อไปไอ้สแกนก็ดังซะเหลือเกินสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดึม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 
What the hell
ตึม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 นี่คือเขารู้ใช่ไหมว่า
โดเนียโดเนียเขาโดดท่อมานะจะตกใจนะเขาเป็น engineer นะ
เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะเกือบจะละทิ้ง quest อันยากลำบากของฉันไปแล้วเมื่อกี้แบบกูตายกูตาย
engineer ที่ปลอมเป็น impos เอ้ย impostor ที่ปลอมเป็น engineer แล้วใครเป็น
ป๊อปมาจากทางไหนวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเจอเจอเจอเจมอยู่ตรงห้องกล้องอยู่นะ
แล้วหลุดไป โอ้โห
ตอนนั้นนะผมดูกล้องอยู่พี่เห็นเจมส์เดินไปอยู่
แล้วศพอยู่ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า
ศพอยู่ห้อง commu ครับ
ใครวะอาจจะเป็น
ผมกำลังไปทำ quest
ไม่ได้
ชิว
ตอนนี้ไอซ์ไม่สืบเลยอ่ะไอซ์เป็นปะเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่ไอว่ะว่าน่าจะ
ฉันแพ้
คนพี่ไอยืนทำ quest นั้นนานมาก
ที่โยงสายไฟอะนะใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ quest โยงสายไฟ quest ไออันนั้นขึ้นอ่ะอันเดียวนิดเดียว
พอดี
เพราะอะไร
ปุ่มปุ่มมันเสียวะ
ปุ่มเสียเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้
มันอยู่ข้างกันกับโยง
ไม่ต้อง
ไม่มันอยู่ข้างกันกับโยงสายไฟมันมันเกิดเอ้าเอ้าเอ้า
พูดเล่นพูดเล่นไม่ไม่ไอ้มันเบาอ่ะ
ฮัลโหล
ไปแล้ว
ทำ quest อะไรวะ ไม่ตรงห้องไฟมันมันมันกระเตาะกับไอ้ที่โยงสายไฟแบบอยู่ข้างกัน
อ่าฮะ
มันเอื้อมมือไปหากันได้
โอเคทุกคนฟังผมขอไมค์ครับก็คือตอน sabotage อันแรกนะฮะ reactor meltdown ใช่ไหมครับก็คือผมเป็นคนแก้ให้ทุกคนอย่างสติเลยนะครับเพราะผมเป็น engineer นะครับแล้วผมก็ทำ quest รหัสมอสคนเดียวแล้วก็มาเจอเจมส์นะครับทุกคนครับตอนนี้ผู้ต้องสงสัยก็มีแค่นัทกับไอซ์แล้วครับส่วนเจมส์ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าละเว้นเขาไว้ก่อน
คนดีคนดีครับคนดี
ละเว้นเขาไว้ก่อนให้เป็น sheriff อะ
sheriff ทำหน้าที่หน่อยเร็ว
เออปืนโป้งหน่อยไม่ใช่ sheriff ตายไปแล้วหรอ
เออกลัว sheriff ตายไปแล้วอยู่
พี่อุ๋งเป็น sheriff อีกปะเนี่ย
ก็เป็นหมอนะพี่ผมเอาโล่ให้พี่อุ๋งไปแล้ว
อ้าว
แล้วก็หลุด
ก็หลุดไปผมว่าไอแหละไอใช่ไหมไอ
Oh my gosh
ไม่ได้เป็นเนี่ยเอาวิบับวิบับเป็นพยานเลย
นี่ไงปลอมตัวหรือเปล่าเรา
วิบับเป็นพยานเอา
ชิบหายแล้ว
Welcome Welcome อะไรไอ้ช็อตอย่างฮาครับผมปึ๊บทำกันแล้วรอดูผลงานเลยครับผม ทำไร ทำไรอ่ะ เชื่อเอ้ยไม่ปาดเฮ้ยเฮ้ยเจมาพอดี <laughs> ปาดเจแพนเปล่า ฉันเห็นแล้วนะพี่ป๊อป อืมกดแล้ว พี่เป็นคนอย่างนี้ จะปลาเลยไหม จะปลาเลยไหม โอ้ยปล่อยปล่อย เฮ้ยปาด เอาเดินตามไปเดินตามไป อืมอ้าว เฮ้ยเอาเดี๋ยว Welcome Welcome
แล้ว quest กูนี่
Welcome พี่ป๊อป
นะว่าแล้วต้องเป็นมึงโรเนียวทำทำไมโรเนียวไม่ไปกดปุ่มให้เขาเขารู้แล้วว่าเป็นบักนัท
อะไรหรอ พี่อุ๋งอ่ะทิ้งทีมเวิร์กอะฮัลโหลทิ้งไปไหนก่อน
สรุปกู กูฆ่าทุกคนเลยเหรอวะเนี่ย
ไอ้ป๊อก
ชนะว่ะ
ขอโทษ
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
ชนะ
อะไรวะอะไรวะ
พี่ป๊อกเป็นเป็น sheriff กูดัก ใครเข้าห้องแอดมินกูดักป่า
โอ้ยอยากกินข้าวเลยอ่ะพูด